เอางั้นเลยเหรอ มาทุกคนมา
ดีแล้ว จะได้ไม่ต้องตัดบ่อย
ไม่บอกแต่แรกวะ อ่ะถือว่าผมซ้อมบวชแล้วกัน ครับสวัสดีทุกคนนะครับก็ เป็นอีกวันที่อยู่บ้าน <laughs> แต่รู้สึกว่ารำคาญผมมากเลยเลยวันนี้อยากจะมาตัดผมนะครับ หมายถึงว่าผมเนี่ยจะตัดผมตัวเอง โดยที่ไม่เคยตัดให้ตัวเองมาก่อนนี่คือจะเป็นครั้งแรกในการตัดผมตัวเอง ส่วนตัวก็ไม่เคยตัดให้ใครนะ แต่ที่ผมตัดเนี่ยปกติผมจะตัดรองทรงช่างจะตัดให้คือบอกแค่ว่าเหมือนเดิมครับช่างรู้ใจเลยเอาละครับ มาดูกัน ว่าตัดครั้งนี้จะเป็นยังไง ครับเดี๋ยวทำการแบ่งผมนะครับระหว่างด้านข้างกับด้านบนครับ ผมใช้เป็นกิฟธรรมดาทั่วไปโอเค พอได้นะทุกคน มันได้ป่าวะเนี่ย ครับอุปกรณ์นะครับอันนี้ยืมจากที่โรงเรียนมานะครับของครูต่ายสายชั้นป .6 ต้องขอบคุณมากครับ กรรไกรซอยครับ แปรงแล้วก็หวี นะครับ แล้วก็กระจกไว้ส่องดูผมด้านหลัง นะครับส่องไงวะ ไป เป็นแบบไฟฟ้านะครับไม่ต้องใช้สาย ชาร์จแบตได้ นี่ครับ มี2ระดับนะครับอันนี้ธรรมดาอันนี้แบบเร็ว โอ้โห คือผมค่อนข้างถามหลายคนนะว่า จะตัดเองเนี่ย มันโอเคไหมทุกคนก็ทั้งเตือนทั้งอะไรมาก็ไม่เป็นไรครับเห็นพี่ๆนะพี่ตั้มเอยก็ ตัดมาผมก็คิดว่าก็โอเค ผมใจไม่ถึงว่ะขอเป็นเบอร์3ได้ไหม ยังไง ไล่ข้างๆไป สั้นไหม
ๆสั้นมาก ถูกเบอร์ปะเนี่ย
เฮ้ยพอดี
ไฟฟ้าต่อ
คือ ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกันเท่าไหร่นะครับก็พอได้ครับ
สั้นมาก
ต่อไปด้านนี้ครับ
เอาแค่ข้างเดียวพอ
ปัญหาคือผมไม่ถนัดมือซ้าย คงจะ อย่างเงี้ย เฮ้ยได้นะ พยายามเก็บตรงขอบนะครับ ตอนตัดให้นักเรียนนี่ผมจะตัดเฉพาะทรงนักเรียนนะแต่พอตัดให้ตัวเองเนี่ยเป็นรองทรงนี้ผมว่ายากว่ะ ถ้าใครตัดได้ก็ถือว่าเก่งมากเลย ตอนนี้เราได้ด้านข้างที่ ผมถือว่าผมพอใจนะ ด้านข้างนะ ด้านบนใช่ไหม ด้านบนน่าจะใช้กรรไกรซอย ข้างหลังเอาไงดี
ข้างหลังตัดให้
ต่อไปด้านหลังนะ นี่ลำบากที่มือซ้ายมือขวานะ ข้างแถงข้างหลังมะ
ไม่ต้องหรอกหันหลัง
เป็นไง
อืมมีเลือดออกหน่อย
มีเลือด ข้างบนเอาไงดีอะ
เอาด้านข้างขึ้นอีกหน่อย
ด้านข้างนี้ขึ้นอีกเหรอ
เอาอีกข้าง ข้างหลังอ่ะ
หมายถึงว่าด้านข้างนี้สูงขึ้นอีกเหรอ
อืม
สูงอีกก็นักเรียนแล้วนะ
โอ้
สูงพอไหม
เธอ
หืม
มันแหวง
ฮะ
มันแหวง
เอาแล้วบอกสูงขึ้นอีก เนี่ยสูงขึ้นอีก
โอ้ยเฮ้ย
<laughs>
แล้วตัดตรงนั้นเลย
ทรงไหน
เนี่ยที่เสื้อที่เสื้อ
คนไหนคนไหนชี้ โอ้โห
หาคลิป
ทุกคนครับ ฮาคิมซีเอ็กฮะ เอาวะ มาทุกคนมา
ดีแล้ว จะได้ไม่ต้องตัดบ่อย
เฮ้ยคิดยังไงอ่ะ ไม่บอกแต่แรกวะ
ๆเฮ้ย เฮ้ย อ้า
อ่ะถือว่าผมซ้อมบวชแล้วกัน
อ้
ไปแล้ว
โอ้ยลึกไปแล้วไม่มีเบอร์ยาวกว่านี้หรอ
ก็เนี่ยเบอร์พอดีที่มันพอดีไง
น่ากลัวมาก
อ่ะเอาประมาณนี้พอดีครับไป ฮาคิมซีเยกเหรอ ฮาคิมซีเยกใช่ไหม โห นี่ปิดหูนี่ปลาไหลเลยเนี่ย
อูจีมาก
เธอปล่อยไว้แค่นี้โอเคไหม
ไม่เอา
โอ้วะ ปล่อยไว้แค่นี้พอ
หันมายิ้มให้หน่อย หันมายิ้มให้กล้องหน่อย โอ้ย
อ่ะทุกคนครับผม คิดว่าผมว่าจะเหลือผมไว้แค่นี้ <laughs> พอได้ไหม เฮ้ยเท่นะ รัดย่าเนียงโกลัน สารวัตรเดชมิตรเปล่าเนี่ย เอากรรไกรซอยมากรรไกรซอยอะไรใช้ไม่ได้เลย อ่ะไหนๆก็ไหนๆมาถึงนี้ ไปให้สุดครับ ไป ไป อืม อืม โล่งเลย ไง
ตาจะไหล
เธอมาตัดข้างหลังหน่อย
พอแล้วพอแล้ว อืม
สบายหัว ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ความรู้สึกคือไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมจะตัดสกินเฮด <laughs> คือโล่งหัวมากอะแต่ก็โอเคนะ เพราะว่าก็ไม่ได้ไปโรงเรียน จริงๆก็ไม่ได้แย่ครับ ถือว่าซ้อมบวชนะ ทรงนี้ หยุดโควิดยาวๆแบบนี้ก็ พอได้ครับ ตอนแรกอย่างที่บอกครับว่าจะเอาลองทรงเปิดข้าง ลืมไปเปิดข้างบนนี่หว่า โอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วรอติดตามคลิปต่อไป